สวัสดีค่ะ พบกันกับแอนอีกแล้วนะคะ กับเจ้าของเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูกสองค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาทำคลิปตอบคำถามนี้เลยค่ะ กับคำถามที่ว่าถ้าเราถือศีลอดอยู่เราจะทานโบต้าพียังไงนะคะ ถึงจะเห็นผลเรื่องรูปร่างสำหรับวันนี้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำตอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆในการทานโบต้าพีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาตอบคำถามที่ว่าถ้าเราถือศีลอดอยู่ เราจะทานโบต้าพีหรือว่าปรับโบต้าพียังไงนะคะ ถึงจะเห็นผลทางด้านเรื่องรูปร่างนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปตอบคำถามนี้นะคะแอนขอเพิ่มความมั่นใจอีกก่อนละกันว่าพี่น้องชาวมุสลิมนะคะ หรือว่าบุคคลที่นับถือศาสนาอิสลามสามารถทานเจ้าตัวโบต้าพีได้ด้วยความมั่นใจเลยนะคะ เพราะว่าโบต้าพีของเรานะคะมีเครื่องหมายฮาลาลนะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย ก่อนอื่นแอนขอทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวมุสลิมก่อนละกันว่าแอนเข้าใจถูกไหมนะคะ ก็คือว่าการที่เราถือศีลอดเนาะมันก็เป็นเหมือนพิธีกรรมพิธีกรรมหนึ่งทางศาสนา แล้วก็จะมีช่วงในการละเว้นการรับประทานอาหารหรือว่าห้ามกินเลยอ่ะในช่วงนั้นแต่ตอนที่พระอาทิตย์ขึ้น จนถึงพระอาทิตย์ตกก็คือเราจะไม่มีช่วงการทานอาหารเลย หรือถ้าเป็นระยะเวลาเนาะเอาเวลาตามที่แอนเคยดูแลพี่ๆที่เป็นมุสลิมแล้วกัน ก็คือเขาจะทานได้ตั้งแต่ตอนตีสี่เราก็ไม่ได้ทานอาหารอีกเลยจนถึง แปดจุดสามศูนย์ น.ถึงเริ่มทานได้ ก็คือถ้าเทียบกันอะเวลาที่เขาจะทานอาหารได้ก็คือจะเป็น สิบแปดจุดสามศูนย์ จนถึงตีสี่นั่นเอง ดังนั้น ในการทานโบต้าพีอ่ะเขาควรทานหรือว่าควรปรับยังไงดีเพื่อให้ทานแล้วเห็นผลลัพธ์ทางด้านเรื่องรูปร่างแล้วก็ไม่ผิดกฎตามหลักศาสนานะคะสำหรับวันนี้แอนก็จะมาตอบคำถามนี้เลยค่ะเมื่อเรารู้ระยะเวลาที่เราทานได้นะส่วนของแอนนะคะในการแนะนำอ่ะค่ะแอนแนะนำให้กินเป็นสองช่วงเวลานั่นก็คือช่วงมื้อแรกที่เราทานอาหารได้สามารถทานโบต้าพีได้เลยนะคะ ก็คือทานโบต้าพีไปแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทานอาหารมื้อแรกอะไปสักสองแคปซูลเสร็จแล้วก่อนที่จะทานอาหารในมื้อเย็นอีกสองเหตุผลที่ให้ทานก่อนมื้ออาหารเพราะว่าในโบต้าพีนะคะเขาจะมีถั่วขาวซึ่งถั่วขาวเนี่ยค่ะจะไปช่วยลดการเปลี่ยนแป้งไปเป็นน้ำตาลให้ช้าลงทีนี้พอเปลี่ยนให้มันช้าลงปุ๊บมันก็จะทำให้ระบบเผาผลาญของเราอะค่ะทำงานได้ดีอยู่เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแป้งไปเป็นน้ำตาลได้เร็วขึ้นพอเปลี่ยนไปได้เร็วอะค่ะมันจะทำให้ระบบเผาผลาญที่แอนเคยเล่าให้ฟังก็คือว่ามันน้ำตาลเนี่ยมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินเสร็จแล้วฮอร์โมนอินซูลินเมื่อไหร่ที่มันพุ่งเข้าไปนะคะระบบเผาผลาญของเรามันก็จะทำงานลดลงมันเหมือนเป็นการเปิดปิดสวิตช์ไฟถ้าอินซูลินเปิด ไอตัวระบบเผาผลาญมันก็จะปิด ทีนี้พอถั่วขาวมันไปยับยั้งการเปลี่ยนแป้งไปเป็นน้ำตาลเนี่ยค่ะ ได้ช้าลง ดังนั้นการเผาผลาญของเราก็จะยังทำงานอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะสำหรับแอนนะ แอนมองว่าการทานโบต้าพีเข้าไปตอนช่วงมื้อเช้าหรือว่ามื้อแรกนะคะ ไม่ว่าจะกี่แคปซูลก็ช่างนะคะ ให้เราทานเข้าไปอ่ะค่ะ มันจะทำให้ร่างกายของเรารู้ว่ามันได้พลังงานอยู่ มันก็จะทำให้เราไม่หิวไม่โหยระหว่างวัน แล้วก็ทำให้เราไม่อ่อนเพลียในระหว่างวันที่เราไม่ได้รับประทานอาหารเลย ในส่วนนี้นะคะโบต้าพีก็จะไปช่วยได้ค่อนข้างเยอะ แต่ทีนี้จะทานกี่แคปซูลดี แอนมองว่าให้เราลองสังเกตพฤติกรรมดูก่อนค่ะ ว่าถ้าสมมติว่าใครเป็นมือใหม่เนาะที่ยังไม่ได้ทานแบบจำนวนโบต้าพีเยอะๆ ให้ลองสังเกตดูว่าถ้าเราทานโบต้าพีสองช่วงตีสี่อะค่ะ ระหว่างวันน่ะเรายังมีอาการแบบโหยไหม ถ้าเรารู้สึกว่าโหยระหว่างวันค่อนข้างเยอะ สามารถปรับโบต้าพีเพิ่มขึ้นได้เลยค่ะ ทีละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล แล้วเราก็สังเกตเป็นวันต่อวันแบบนี้ค่ะ มันจะช่วยทำให้เราอะคือเห็นผลลัพธ์ทางด้านเรื่องรูปร่างได้อย่างแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่แอนอยากแนะนำก็คือว่าในช่วงตอนเย็นที่เราทานนะคะ ตัวมากเกินไปหรือว่านอนไม่หลับหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในการทานตอนเย็นก็สำหรับบางท่านก็จะทำให้มีอาการนอนไม่หลับได้ ถ้าเรางดหรือว่าลดการทานโบต้าพีในอาหารเย็นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ของแอนนะแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้ของแอนนะคะ จะช่วยไขข้อข้องใจ แล้วก็เพิ่มความกระจ่างให้คนที่สงสัยในปัญหานี้อยู่อ่ะให้เข้าใจได้มากขึ้น แต่ว่าถ้ายังสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ โดยแอนจะทิ้งไว้ทั้งหมด สี่ ช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูกสองค่ะ ไลน์ หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า หรือว่าจะเป็นช่องทางที่สี่ที่แอนเพิ่มเข้ามานะคะ นั่นก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ค่ะ ที่เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับโบต้าพีคร่าวๆ โปรโมชั่น หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็ผ่านหน้าเว็บไซต์นี้นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ